อนาคตของซิโมเน่ อินซากี้ต้องถูกนำมาพูดถึงกันอีกครั้งครับนั่นเพราะผลงานนัดล่าสุดที่เขาพาอินเตอร์มิลานบุกไปพ่ายกับโบโลญญาในเกมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามันเข้าตาซะเหลือเกิน ตอนนี้พลพรรคใหญ่รั้งเป็นอันดับ 2 ร่วมของตารางก็จริงครับแต่ว่าตามหลังนาโปลีทีมจ่าฝูงห่างถึง 18 คะแนนเลยทีเดียวนะแน่นอนว่านี่ยังไม่ใช่สิ่งที่ฝ่ายบริหารของทีมอินเตอร์เนี่ยคาดหวังเอาไว้ครับ โอเคว่า เรื่องที่จะคว้าสกูโต้ในการเนี่ยมันเป็นไปได้ยากแล้วนะหลังจากที่นาโปลีนี่แรงเหลือเกินแต่พวกเขาก็ไม่ได้คาดหวังว่าทีมจะเป็นฝ่ายตามหลังทีมจ่าฝูงห่างมากขนาดนี้นะครับ นั่นทำให้อินซากี้ต้องตกเป็นเป้าอย่างช่วยไม่ได้นะครับโทษฐานที่ไม่สามารถทำผลงานได้คงเส้นคงวานะ ตอนนี้เซเรียอาผ่านมา 24 นัดครับปรากฏว่าอินเตอร์นี่แพ้ไปแล้วถึง 7 นัดด้วยกันเลยทีเดียวนะครับถือเป็นจำนวนที่ไม่น้อยเลยนะ ยิ่งมีการนำไปเปรียบเทียบกับอันโตคอนเต้กุนซือคนก่อนหน้านี้ด้วยนะครับคอนเต้คุมอินเตอร์อยู่ 2 ฤดูกาลครับในเซเรียอานี่ 76 นัดเขาพาทีมแพ้ไป 7 นัดนะครับขณะที่อินซากี้ครับฤดูกาลนี้ผ่านมา 24 นัดเขาพาทีมแพ้ไปแล้วถึง 7 นัดด้วยกันเลยทีเดียวนะครับ 7 นัดที่แพ้นะก็คือเกมกับลาซิโอ เอซิมิลาน อูดิเนเซ่ โรม่า ยูเวนตุส เอมโปลีแล้วก็ล่าสุดคือโบโลญญาครับ นอกเหนือจากนั้นคือเขามักจะพาทีมเสียแต้มในเกมแบบไม่น่าด้วยนะครับเจอกับทีมระดับกลางตารางหรือเล็กเนี่ย มักจะทำงานได้ไม่ค่อยดีนะครับเกมกับอูดิเนเซ่ มอนซา เอมโปลี ซัมโดเรีย โบโลญญาเจอ 5 ทีมนี้นะครับปรากฏว่าอินเตอร์เนี่ยเสียไปถึง 13 แต้มครับเราคิดดูว่าถ้าเกิด พวกเขาไม่พลาดเลยนะช่องว่างกับนาโปลีคงจะแคบลงกว่านี้ครับและมีลุ้นสกูโต้มากกว่านี้นะ ที่สำคัญคือพวกเขามักจะเสียแต้มแบบเนี้ย หลังจากที่เพิ่งเอาชนะเกมใหญ่มาด้วยนะครับผม อย่างเมื่อช่วงต้นปีนะครับเอาชนะนาโปลีมาได้เป็นทีมดีด้วยนะครับที่ชนะทีมออสเตรเลียในฤดูกาลนี้นะครับแต่นัดถัดมากับเสมอกับมอนซ่า เคยถล่มเอซิมิลานในศึกซูเปอร์โคปาอิตาเลียนาครับคว้าแชมป์มาครองนะแต่นัดถัดมาครับกลับมาแพ้เอมโปลีคาบ้านแบบซะงั้นเลยนะจากนั้นครับก็ชนะมิลานอีกครั้งในเซเรียอานะนัดถัดมามาเสมอกับซัมโดเรียแล้วก็ล่าสุดครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่แล้วครับชนะ FC ปอร์โตในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ว่านัดถัดมากลับมาแพ้กับโบโลญญาเนี่ยครับ อีกจุดหนึ่งก็คือพวกเขามักจะเป็นปัญหากับเกมนอกบ้านนะครับเล่นในบ้านในซานซิโร่หรือว่าโจเซเป้ซ่าเนี่ยแข็งแกร่งครับแต่ออกนอกบ้านนี่ผลงานไม่ค่อยดีเลยครับ เป็นปัญหามากเลยนะในฤดูกาลนี้ครับ ตอนนี้อนาคตของซิกี้ยังไม่ตกอยู่บนความเสี่ยงแล้วครับนั่นเพราะความดีความชอบที่เขาทำให้กับทีมเอาไว้ด้วยนะทั้งการคว้าแชมป์ซูเปอร์โคปาอิตาเลียนา รวมถึงผลงานในแชมเปี้ยนส์ลีกครับพาทีมเข้ารอบน็อกเอาท์2ปีติดต่อกันแล้วนะครับกุนซือก่อนหน้านี้ทั้งลูชาโน ซาบาติแล้วก็อนุเต้นี่ไม่สามารถทำได้นะครับแต่ว่าซิกี้นี่เข้ารอบน็อกเอาท์2ปีติดต่อกันแล้วครับปีนี้ก็เข้าถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับกุมความได้เปรียบนัดแรกไว้ด้วยนะเอาชนะปอร์โต้ไปได้ก่อนครับรวมถึงผลงานในถ้วยโคปาอิตาเลียครับตอนนี้ก็ผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศแล้วครับรอเจอกับยูเวนตุสนะในรอบตัดเชือกนี้นะครับนั่นทำให้สโมสรยังไม่คิดถึงในการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด ด้านจูเซเป้ มาโรต้าครับประธานฝ่ายบริหารของทีมอินเตอร์ก็ยังคงเชื่อมั่นยังคงหนุนหลังอินซากี้เหมือนเดิมนะครับแต่ก็มีเตือนเหมือนกันนะว่าเขาจำเป็นจะต้องหาจุดเปลี่ยนจำเป็นจะต้องทำอะไรให้มากกว่านี้ครับ ต้องการความคงเส้นคงวาของทีมมากกว่านี้นะ นับจากนี้อินซากี้จึงไม่สามารถพลาดได้อีกต่อไปนะครับเป้าหมายหลักของทีมตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่ถ้วยแชมป์โคปาอิตาเลียนะแต่อยู่ที่ในคัมปิโนโตครับ เขาจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพาทีมจบ top 4 ของตารางให้ได้เพื่อได้สิทธิ์ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าโดยเฉพาะควรจะต้องจบอันดับ 2 ของตารางให้ได้ด้วยนะครับนั่นเป็นสิ่งที่เขาจะต้องระลึกเอาไว้และจะต้องทำให้ได้นะครับ ไม่งั้นนี่เราอาจได้เห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในถิ่นจูเซเป้เมซ่าได้เช่นกันนะครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกันนะครับใครมีคำถามความเห็นอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้ที่ข้างใต้คลิปนี้นะครับอีกครั้งนะครับใครชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ก็ลืมกด Subscribe ช่อง กัลโช่ คลับ Channel กันได้ด้วยนะครับไว้ติดตามครับว่าครั้งหน้าผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับวงการลูกหนังอิตาลีอะไรจะมานำเสนอกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ